สวัสดีครับ วันนี้มีสินค้าตัวใหม่มาแนะนำนะครับ ตัวนี้จะเป็นตู้โชว์อุ่นอาหารนะครับ โชว์ด้วยและอุ่นด้วยในตัวเดียวนะครับ ความพิเศษของรุ่นนี้นะฮะจะเปิดได้ทั้งด้านหน้าด้านหลังเลยครับ จะมีไฟด้านข้างนะแล้วก็จะมีตรงนี้นะฮะแบบนี้นะฮะจะมีอยู่สามขนาดนะครับ จะมี เก้าสิบ เซน หกสิบหก เซน แล้วก็ สามสิบแปด เซนนะครับนี่ฮะราคาก็ตามนี้นะครับ เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัววัดอุณหภูมินะครับ จะบอกบอกอุณหภูมิภายในตู้นะครับ ด้านในก็จะเป็นสแตนเลสนะครับสแกนสแตนเลสสามชั้นนะ ตัวนี้ก็ได้มีปรับอุณหภูมินะครับ แล้วก็เปิดปิดไฟนะครับนี่เปิดปิดได้นะครับ เหมือนกันทั้งสองรุ่นนะครับ ตัวตู้จะเป็นเหล็กเคลือบสีกันสนิมนะครับ สีดำเงาดำด้านนะครับ สวยงาม